大家好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับแอมเหล่าซืออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอมเหล่าซือจะมาสอนเรื่อง 22 ประโยคภาษาจีนในการถามทาง ไปดูกันได้เลยค่ะ请问地铁站在哪里？请问地铁站在哪里？ขอถามหน่อยค่ะ สถานีรถไฟใต้ดินอยู่ที่ไหนคะ ถ้าจะพูดถึงสถานที่อื่นให้เปลี่ยนตรงที่ขีดเส้นใต้ไว้นะคะ请问你知道怎么去医院吗？请问你知道怎么去医院吗？ขอถามหน่อย คุณรู้ไหมว่าโรงพยาบาลไปอย่างไร ประโยคต่อมา我不知道怎么去医院。我不知道怎么去医院。ฉันไม่รู้ทางไปโรงพยาบาล这条路是不是去飞机场？这条路是不是去飞机场？ทางนี้ไปสนามบินใช่ไหม 市场离这里远吗？市场离这里远吗？ตลาดอยู่ไกลจากที่นี่ไหม 附近有公共厕所吗？附近有公共厕所吗？แถวนี้มีห้องน้ำสาธารณะไหม 便利店怎么走？便利店怎么走？ร้านสะดวกซื้อไปทางไหน 便利店ก็คือร้านสะดวกซื้อนะคะ ถ้าจะถามว่าสถานที่อื่นไปทางไหนก็แค่เปลี่ยนตรงสถานที่นะคะ เปลี่ยนตรงเปี้ยนลี่เตี้ยน ประโยคต่อมา 一直往前走。一直往前走。เดินตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ 往右拐，再过马路。往右拐，再过马路。เลี้ยวขวาแล้วข้ามถนน 往左拐，再过马路。往左拐，再过马路。เลี้ยวซ้ายแล้วข้ามถนน 直走到十字路口，再过天桥。直走到十字路口，再过天桥。เดินตรงไปถึงสี่แยก แล้วให้ข้ามสะพานลอย 十字路口ก็คือสี่แยกนะคะ เทียนเฉียวก็คือสะพานลอย 银行在你的右边。银行在你的右边。ธนาคารจะอยู่ทางขวามือคุณ 银行ก็คือธนาคารนะคะ 右边คือด้านขวา 药店在你的左边。药店在你的左边。ร้านขายยาจะอยู่ทางซ้ายมือคุณ 药店คือร้านขายยา 左边ด้านซ้ายนะคะ 医院在学校的左边。医院在学校的左边。โรงพยาบาลอยู่ด้านซ้ายของโรงเรียน ถ้าจะเปลี่ยนพูดเป็นสถานที่อื่นก็ให้เปลี่ยนตรงคำที่ขีดเส้นใต้นะคะ 医院在大学的右边。医院在大学的右边。โรงพยาบาลอยู่ด้านขวาของมหาวิทยาลัย 医院คือโรงพยาบาล 大学คือมหาวิทยาลัยนะคะ สถานที่บวกด้วย在บวกด้วยสถานที่ที่สอง แล้วก็ตามด้วยทิศทางค่ะ 便利店在酒店的旁边。便利店在酒店的旁边。ร้านสะดวกซื้ออยู่ด้านข้างโรงแรม 超市在银行的后边。
超市在银行的后边。ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ด้านหลังของธนาคาร ประโยคจะง่ายๆเลยนะคะ ก็คือสถานที่ตามด้วย在在ที่แปลว่าอยู่ แล้วก็ตามด้วยสถานที่ที่สอง ตามด้วย的 แล้วก็ตามด้วยทิศทางนะคะ 书店在学校的前面。书店在学校的前面。ร้านหนังสืออยู่ด้านหน้าของโรงเรียน 警察局在银行的对面。警察局在银行的对面。สถานีตำรวจอยู่ตรงข้ามกับธนาคาร 警察局ก็คือสถานีตำรวจนะคะ 对面ตรงข้ามนะคะ 你能带我去吗？你能带我去吗？คุณนำทางฉันไปได้ไหม我迷路了。我迷路了。ฉันหลงทางแล้ว 我找不到回家的路。我找不到回家的路。ฉันหาทางกลับบ้านไม่เจอ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ